สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูอุปกรณ์นะครับผมที่พี่เชา Cocktail นะครับแล้วก็พี่เหน่งนะครับมือกีตาร์ท่านหนึ่งนะครับของ Cocktail เนี่ยได้ใช้นะครับในคอนเสิร์ตจริง ๆ เลย ซึ่งก็เป็นเซตนะครับที่วง Cocktail เนี่ยได้ใช้กันในคอนเสิร์ตข้อสอบนะครับ
สวัสดีครับ
ผมอยากให้พี่เชาเริ่มแนะนำตั้งแต่กีตาร์ก่อนเลย
โอเคได้เลยครับใช้เป็นตัวตัวหลักก่อนก็คือ
อ่า ตอนนี้ ตัวหลักเลย
ของหลาย ๆ โชว์ก็คือ
นี่
ตัวสีดำตัวนี้นะฮะก็ตอนแรกดำสนิทตอนนี้เริ่มเขียวแล้ว
เฮ้ย
<laughs> เนี่ยถ้าดูกับแสงมันจะเริ่มเขียวแล้ว ก็เป็นตัวที่ที่ผมถนัดมือที่สุด ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ มาเดิม ๆ เลยครับ ก็ตั้ง touching ให้มันเข้ากับมือผม
อ่า
บันทึกเสียงส่วนใหญ่จะเป็นตัวตัวตัวนี้มากกว่า
นี่
ใช่ครับ ได้ครับ
เปิด
ถ้าตัวนี้ผมจะได้มาเกินห้าปีประมาณห้าหกปี
ห้าปี ตัวนี้ผมไม่เห็นพี่พี่เล่นอยู่บ่อยๆสวยโอ้โหตัวจริงมันสวยกว่าที่เห็นในกล้องเยอะ
ใช่ใช่ถ้า ครับ สั่งเข้ามาจากญี่ปุ่น
จากเขามาจากญี่ปุ่น
ใช่ ก็ตัวนี้ใช้อัดเยอะ เพราะว่าได้มานานแล้วก็มีหลายเพลงที่อัดแต่ผมจำไม่ได้จริงเพลงไหน
อืม
เพราะว่ามันไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะออก bright กว่าตัวตัวสีดำแต่ละตัวบางทีซื้อรุ่นเดียวกันเสียงยังไม่เหมือนกันเลย ตัวนี้ก็คือใช้บ่อยใช้ที่บ้านใช้แบบทำ demo หรือแบบอัดรายงานที่บ้านผมจะใช้ตัวนี้เยอะมาก
อืมปิกอัพเดิมไหมครับ
นะครับ ปิกอัพเดิมทุกอย่างเลยครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลยตั้งแค่ touching อย่างเดียว อันนี้
นี่
ตัวนี้เป็น Boden Boden Essential
Essential
รุ่น Essential นะครับก็เป็นน่าจะเป็นรุ่นเล็กสุดน้องเล็กสุดของของ Sandberg ใช่ครับ
ณตอนนี้อ่า ถ้าณตอนนี้ก็เล็กสุด ทุกคนไม่เคยเห็นสีนี้แน่นอน อ่า เล่าให้ฟังหน่อยครับพี่
ตอนนี้นะคือผมอินสีประมาณนี้
อือหือ
แล้วก็อยากจะได้สักตัวหนึ่งที่มันมีเป็นเป็นสีที่เราชอบจริงๆ
ครับผม
ก็ก็เลยสั่งทำตัวนี้เป็นสี custom ตัวนี้ แล้วก็ส่วนอนาคตอะว่าจะมีสีนี้ทำมาออกมาอีกไหมหรือว่าอะไรเนี่ยก็ยังยังบอกไม่ได้ ก็ตอนนี้ประมาณนี้ดีกว่าว่าสีตัวนี้เป็นสีที่เป็นตัวที่ผมไปทำสีมาใหม่
อืม มีชื่อสีไหมครับผม
ผมเรียกว่า <laughs> สีขนมชั้นแล้วกัน
<laughs> สีขนม
เคยคุยกับเจ้าของ Yes Guitar นะครับว่า
ครับผม
พี่แกเขาบอกมีมีไอเดียว่าเขาอยากจะทำกีตาร์สีชาไทย
สีชาไทย
เออผมก็เลยบอกเฮ้ยถ้าแบบชาไทยงั้นเราก็ทำขนมชั้นไหม
ขนมชั้นไหม โอ้โห
<laughs> คือผมผมว่าพยายามพยายามเลือกอะไรที่มันแบบหนึ่งเป็นสีที่เราชอบ
ครับ
สองคือมันมีความหมายอะไรบางอย่างที่มันแบบโอเคถ้ามันแบบไปต่างประเทศหรือไปอะไรมันจะบอกเฮ้ยเนี่ยสีขนมชั้นขนมบ้านเรา
อื
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
ม ตอนแรกก็นึกว่าแบบส่งทหารอะไรอย่างงี้เหมือนกันไหม
ไม่ใช่เออผมไม่ค่อยมีปัญหากับแฟน fret หรือว่า fret ตรงเท่าไหร่ก็คือสลับไปสลับมาได้ไม่ไม่ได้งงอะไร
ได้
นะครับก็เลยไม่มีปัญหาอะไรว่าตัวนี้เป็น fret ตรงหรืออะไร ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือมันมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเพราะว่ามัน fix
Simple เรียบอ่า
อ่ามัน simple ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไว้ผมไว้เล่นเพลงหนักๆอ่าเพราะว่ามันจะโยกได้กระแทกได้หรือ
fix fix เรียบง่าย เพลงหนักแล้วมือหนักด้วย
ใช่ใช่เราเราเราโยกหรือว่าเราโดดหรืออะไรเงี้ย
อ๋อตัวกีตาร์ตัวเจ็บ
ใช่เพราะบางทีอย่างอย่างตัวที่มันมีคันโยกอะไรเงี้ยเวลาเราโดดอ่ะผมชอบไปกระแทกกับไอ้
ครับ ครับผม
ไอ้ bridge ข้างหลังมันตรงคันโยกใช่บางทีแบบ
มันสะเทือนได้
สายมันเด้งออกมาเลยอะไรพวกเนี้ยผาดโผนหน่อยก็จะพยายามตัวที่ simple ที่สุด นะครับอ่ะตัวนี้ก็ประมาณนี้
โอเค ตัวนี้มีปิกอัพปิกอัพเดิมไหมครับ หรือว่า
ทุกอย่างเดิมหมดเลยครับ
โอ้
ไม่มีการเปลี่ยนเลยเลย
ปิกอัพเดิม
ใช่ไหม
ตายแล้วโอเค sound บนเวทีสุดยอดเลย
อ่า
นี่ตัวนี้
ตัวนี้บอกได้แค่อย่างเดียวคือชื่อรุ่นตัวนี้เป็น Prog นะครับ บอกอะไรไม่ได้เลย ว่าเพราะว่ายังไม่มี plan ว่าจะประกาศหรืออะไรเท่าไหร่ก็เอาให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน ก็เป็นรุ่น Prog เหมือนกันนะครับ ไอตัวลายพวกนี้ custom แน่นอน
อืม
แต่บอกไม่ได้ว่าทำมาเพื่ออะไร
โอเคครับผมอ่าอารอติดตาม
นะครับ หมดแล้วกีตาร์ไฟฟ้า
Strandberg ล้วน
ตอนนี้ก็จะเป็น Strandberg ที่ใช้เป็นเป็นหลักเลยอ่ะมันจะมีสองแบบที่ตั้งไว้ก็คือเป็น
ๆครับ tuning นะ
drop flat แล้วก็
drop flat
standard
นะมี E flat กับ E standard
ใช่ครับ E flat กับ E standard ใช่เพลงส่วนใหญ่จะเป็น
อ่าสองแบบ เป็น flat
flat
อืม
ก็มีแค่บางเพลง น้อยมากที่จะใช้เป็น standard
อืม
แล้วก็ บางคอนเสิร์ตถ้าอย่าง ตอนนี้มี guest หรือใครเข้ามาแจมแล้วก็จะเป็นต้องจำเป็นต้องใช้เป็น standard
โอ้โอเคครับ
ก็มีเตรียมไว้ Cocktail เพลงอะคูสติกค่อนข้างเยอะเอาในโชว์หนึ่งอ่ะต้องอย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เพลงที่มันต้องมีก็ ผมก็เลยต้องใช้ ไอตัวที่เป็นอะคูสติกเยอะ แต่ที่ผมเลือกใช้เป็นพวก Silent เพราะว่า มันตัดปัญหาเรื่องพวกแบบเสียงสะท้อนเสียงว้องเสียงอะไรเงี้ยครับมันไม่มันไม่มี
อ๋อ
sound hole มันก็เลยง่ายต่อการควบคุมแล้วก็แต่งเสียง แล้วก็ง่ายต่อ sound engineer ด้วยเวลาเขาทำ front of house อะไรเงี้ยครับ อ่า
ควบคุมได้ง่ายสามควบคุมได้ง่าย
ใช่ใช่ อ่าโอเคมันอาจจะขาดเสน่ห์อะไรบางอย่างของกีตาร์โปร่งแหละแต่ก็ ผมว่าถ้าเทียบกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วอะอย่างเงี้ย
ด้วยไซส์มันด้วยหรือเปล่าครับที่หมีด้วย
มันมันคุ้มกว่าใช่ไซส์ด้วยอ่าเพราะว่ากีตาร์โปร่งเวลาเราทัวร์เนี่ยเราขึ้นรถตู้อะไรโอกาสเสียหายมันเยอะ
ครับ
ใช่ก็อย่างนี้ก็ สะดวกดี
อืมง่าย
แล้วก็ควบคุมง่าย
ครับ
นะครับอันนี้เป็น Donner นะครับ เป็นตัวที่ผมเอ่อเอามาลองก่อนตัวนี้ผมตั้งไว้เพลงหนึ่งโดยเฉพาะก็คือเพลงไวนะครับของ Cocktail ก็เพราะว่าเพลงนี้มันจะ
โอเคครับ
tuning มันจะแปลกๆหน่อย แล้วก็ไม่สามารถจูนกลับไปกลับมาได้เพราะว่ามันตั้งสายสามเนี่ยมันตั้งขึ้นเป็น A ขึ้นมาหนึ่งเสียงเต็ม
อืม
ถ้าหย่อนไปหรือขึ้นมาหย่อนไปเนี่ยมัน โอกาสขาดใช่เยอะ
มันจะเพี้ยน อ่ามันจะเพี้ยน
ก็เลยตั้งไว้อย่างเดียวเลยแล้วก็ใช้แค่เพลงเดียว
เพลง
นะครับ อันนี้
โอ้ตัวนี้สวย
อันนี้ Yamaha Silent Guitar นะครับ
ครับผม
ก็เป็นเป็นรุ่นหนึ่งหนึ่งศูนย์รุ่นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับก็เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรปีแรกๆเลยที่เขาผลิตนะครับ
อ่ะ ครับผม อืม
ผมอะถ้าในในของ Yamaha Silent Guitar ผมจะชอบรุ่นปีแรกๆมากกว่ารุ่นซีรีส์แบบพวกหนึ่ง
ครับ มันมีเหตุผลไหมครับพี่
อ่าผมชอบ sound มันมากกว่า ผมรู้สึกว่า
เอ๊ะแสดงว่า sound รุ่นหลังๆไม่เหมือนกับรุ่นแรกๆไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน แล้วผมก็มีด้วยนะรุ่นหลังๆ แต่ก็ไม่ได้เอามาใช้
อ่าแต่ อ่า
เพราะว่ามันมันสู้กันแล้วผมชอบอันนี้มากกว่ามันถูกถูกจริตมากกว่านะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ถ้าจะเป็นซีรีส์หนึ่งเท่านั้น ซึ่งมันไม่มีขายแล้ว <laughs> ก็ต้องไปหามือสองเอาอย่างเดียว
อืม
ครับ ก็ตัวเนี้ยตัวนี้ได้ในไทย แต่เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่ได้จากที่ญี่ปุ่น นะครับ ก็อันนี้ผม setting ไว้เป็นน่าจะเป็นเพลงเธอ ใช้เล่นเพลงเดียวเลย เพราะว่าเหมือนกันเพลงเธอมันมัน tuning แปลกๆ แล้วก็ไม่สามารถกลับไปกลับมาบ่อยๆได้ อันนี้ เอส แอล จี หนึ่งร้อย อันเนี้ยผมไม่ได้มือสองมาจากญี่ปุ่น ก็พยายามหาไอ้รุ่นนี้แหละซีรีส์หนึ่งเนี่ยแหละ ก็ได้ตัวนี้มา ซึ่ง ผมก็ยังชอบตัวที่แล้วมากกว่าอยู่ดี
อืม
เสียงใกล้เคียงกันนะ แต่มันไม่เหมือนกัน คือตัวตัวนั้นนะเป็นตัวที่แบบ ผมรู้สึกว่าเสียงมันถูกใจที่สุดละ
อืม
ตัวนี้ใกล้เคียงใกล้ใกล้เคียงที่สุด นะครับ อันนี้ผมจะเซตไว้เป็น drop flat ก็คือใช้ทั่ว ๆ ไป เช่นแบบบางเพลงต้องออกมา strum คอร์ดมั่งหรือว่าเล่นเป็นแบบ picking แบบเพลง standard ทั่วไปไม่ใช่เป็นเพลงเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้spare ไว้ตลอด อ่ะ อีกตัวหนึ่งใช่ Yamaha Silent เหมือนกันแต่เป็นสายไนลอนนะครับ ใช้เล่นเพลงเดียว เพลงลั่นลั่นทม
ลั่นทม
นะครับ ลั่นทมเป็นเพลงที่ใช้สายเอ็นก็ก็เตรียมไว้สำหรับเพลงเดียวเลย ก็ไม่มีอะไรพิเศษครับ ก็คือมันเป็นสายเอ็น
โอ้เป็น Cocktail นี้เล่นอะคูสติกเยอะ
เยอะเยอะเยอะว่าเพลงอะคูสติกมันค่อนข้างเยอะครับ
เออเยอะ ระบบต่อไปเนี่ยก็คือจากกีตาร์แล้วก็ไปที่ อ่าเอฟเฟกต์อะไรต่างๆอ่ะตอนนี้ใช้อะไรยังไงบ้างครับ
อ่าเข้า จะผ่าน wireless หมดนะครับ
Wireless ครับ
ก็ผ่าน สี่ตัวนี้เป็นของ Sennheiser ครับ จะแบ่งไว้เลยแบบเช่นตัวหลักตัวสำรอง ตัว standard และอีกตัวหนึ่ง spare อะไรเงี้ยเผื่อเรากีตาร์โปร่งหรือสับไปสับมาอะไรเงี้ยครับ
อืมครับผม
ก็ แล้วทุกอย่างก็จะเข้ามาสู่ไอ้ตัว multi selector ตัวนี้ก็คือกีตาร์ตัวที่หนึ่งกีตาร์ตัวที่สอง สาม สี่
อืม
เราสลับได้เลยสลับตามช่องได้เลย
ครับ ครับผม
นะครับ ทุกอย่างก็จะมาผ่านในตัว Korg Tuner อีกที
Tuner
ซึ่ง ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้จูนตรงนี้เท่าไหร่หรอกผมอะ
อ้าว
เอาไว้ให้ tech จูน
อ๋อ
หรือบางทีบางทีก็
เพราะพี่ไปจูนเองบนเวที
ก็ได้ก็ใช่ ตัวเนี้ยประโยชน์ของมันหลักๆเลยจริงๆ คือไว้ mute ตัดสัญญาณ
ตัดสัญญาณ
ใช่มันมีเอ
อ๋อเพราะช่วงพักเพลงอะไรแบบตัดให้ชัวร์ก็เอาตัวโอเค
เนี่ย ใช่ใช่เวลาอย่าง tech เขาจะขึ้นไปเปลี่ยนกีตาร์อะไรเงี้ยเขาก็จะ mute ตรงนี้เลย
อ่ะกดลงไป
แล้วก็สัญญาณทุกอย่างก็จะเข้าสู่ไอ้สมองหลักตัวนี้ก็คือ
นี่ นี่ตัวหลักเลย
Fractal เอ็กซ์สาม
ไฮไลท์เลย
นะครับ
ตัวนี้ใช้มานานยังครับผม
ตัวนี้เหรอตั้งแต่มันเริ่มออกแรก ๆ เลยครับ
อืม
รุ่นปีเอรุ่นสามผมจำไม่ได้ว่ามันมาเมื่อไหร่อะแต่
ครับผม
เท่าที่ทัวร์มาก็น่าจะสี่ห้าหกปีอะไรประมาณนี้แล้วมั้ง
อืม
ก็ใช้มาตลอด
พี่ชอบเป็นคนแบบมี
ครับ
preset เสียงเยอะไหมครับผมในการเล่นกับ Cocktail
ผมตั้งไว้คร่าวๆก็ ประมาณสิบ ประมาณสิบก็คือ แต่คนจริงหลังๆหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ผมจะตั้งเป็นแบบ เพลงปานกลางเขาเรียกว่าศิลป์แขก
อ่า
เล่นได้เกือบทุกเพลง
ครับผม
แล้วก็ เพลงหนักหน่อย อ่าอย่างเช่นที่มันต้องอย่างรักจริง หรืออย่างชั่วชีวิตอะไรเงี้ยที่มันต้องใช้
ครับผม
sound ที่หนักหน่อย แล้วก็ เบาหน่อย
อืม
เช่นแบบเพลงที่มันไม่ต้องแตกแบบสะใจขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ่าไม่ไม่ต้องศาสตร์มาก
แบบ crunch ๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็จะมีสามเลเวลประมาณนั้น แต่ตอนนี้ระบบระบบใหม่ที่ผมเริ่มทำก็คือเป็น
อืม
wet dry
ครับผม
จะแยกอันเนี้ยผมจะแยก output ไว้
อืม
สัญญาณ dry ก็คือจะไม่ผ่านเอฟเฟกเลยเป็นเนื้อกีตาร์อย่างเดียว
ครับผม
เช่นแบบเสียง clean เสียงแตก
ครับ
เนื้อเนื้อเลยจะผ่านตัวนี้ตัวเดียว
ครับ
แล้วก็ wet ก็คือตัวที่เป็น part effect จะเป็นสเตอร์ ปัญหาที่ผมเจอก็คือ ช่วงก่อนที่จะปรับมาเป็นใช้ระบบเนี้ย เวลา front of house มันต่างออกไปอ่ะ เช่นที่เล็กที่ใหญ่อย่างเงี้ยบางทีเอฟเฟกที่เราตั้งไว้อ่ะ
ครับ
มันล้น engineer ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะว่ามันมาอย่างเงี้ยทั้งแท่งทั้งก้อน
อ่า
ผมก็เลยแยกไปให้เขา balance ที่หูผมแบบที่ผมชอบ แล้วก็ให้เขา balance ในส่วนที่มันเหมาะสมกับงาน
อืมถ้า engineer จัดการเสียงได้ง่ายขึ้น
ใช่เขาก็จะผสมกันเอาเองว่าแบบเอ้ยฮอประมาณนี้เอฟเฟกประมาณนี้ก็พออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อันนี้ด้านด้านบนนี้มีได้ใช้งานไหมเลย
บอร์ด อ๋อ อันนี้เป็นเป็นเป็น part ของอะคูสติก
อ๋อ
ก็คืออ๋อไอตัว wireless ที่ผมบอกว่าสำหรับอะคูสติกอ่ะ
ครับ
มันจะถูกแยกออกมาเข้า
อืม
ตัวบอร์ดอะคูสติกก่อน อ่าหลักๆที่ผมใช้ก็จะเป็นเนี่ยตัว
บอร์ดอะคูสติก
preamp ของ Zoom
ครับผม
ก็จะช่วยแบบ แต่ง อี คิว อะไรนิดหน่อย หลักๆก็ช่วย boost พวกเลเวลหรือว่าตัดย่านบางอย่างอะไรเงี้ยครับ จากนั้นก็
ก็
Reverb ก็ใช้ของ Big Sky ส่วน
Reverb
Delay ก็ใช้ของ เอช ไนน์
อืม
สองตัวนี้แค่นั้นครับ หลักๆคือตัวนี้แหละมันช่วยมันช่วยมันช่วย
อืม
balance ให้ให้กีตาร์ทุกตัวมันใกล้เคียงกัน
เป็นฟุตของตัว X นี้เหมือนกัน
อ่าใช่ฟุตของแอค
อันอันนี้กับตัวข้างบนนี่ต่างกัน
sync กัน
sync กัน
ใช่ครับ
อ๋อ sync กันในระบบนี้แบบคร่าวๆได้ไหมครับให้พี่ชาวลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็น
ผมทำไว้สองชุดก็คือตัวหลักจะอยู่บนเวที
ครับผม ตัวหลักบนเวที
อ่าฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันแล้วก็
ได้
แล้วก็จะต่อสายลิงก์เข้ามาเป็นตัวข้างหลังอันนี้
โอเคครับ
สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ตอนเวลาเรากดตรงนี้ข้างบนก็เปลี่ยน คืออันนี้มันง่ายสำหรับเวลา technician สมมติ
อ่าฮะ
เฮ้ยอ่าเราออกไปสโลว์ข้างหน้าเงี้ยเรากลับมาเหยียบเอฟเฟกต์ไม่ทันเขาก็จะ
อ๋อนี่
หลังๆพอคล่องกันมากๆทำกันบ่อยๆเงี้ยผมก็แทบไม่ต้องกดละเขาก็จะรู้จังหวะเขาเองว่าถึงเวลาเขาก็แบบปึ๊บปึ๊บอะไรของเขาเอง
รู้ใจ สำ สำคัญเหมือนกันนะ
ใช่ มันทำให้เราแบบไม่ต้องพะวงแบบเอฟเฟกต์ข้างหน้าเราอยู่อ๋อก็มีระบบไฟคือตอนนี้ใช้ไฟที่ของตัวเองไม่ได้ใช้ของงาน
<laughs> อ่า
ก็คืออันนี้มันเป็นพวกที่ camping ก็ชอบใช้กันนะครับตัวสำรองไฟตัวจ่ายไฟ
มันช่วยอะไรได้บ้างครับผม
บ้านเราเนี่ยไฟแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ความนิ่งความเสถียรไม่เหมือนกันความสะอาดไม่เหมือนกัน
ครับผม
ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราพอทำได้คือเราต้องมีไฟเป็นของตัวเอง ก็ก็เลยใช้ไอ้ตัวเนี้ย gen เนี่ย เหมือนเรามี gen gen เป็นของตัวเองอะครับ เราผลิตไฟของตัวเองทีนี้เราจะไปโทษใครไม่ได้แล้วว่าแบบเอ้ยทำไมเสียงมันไม่ดีหรือว่าอะไรเออ
อ่าสิ่งที่นู่นที่นี่ไม่ใช่แล้ว
คือไฟไฟมันมาจากเราแสดงว่า มันอาจจะ มันจะเจอบ่อยเวลาไปเล่นบางที่อย่างเงี้ยแบบเอ้ยเสียงจี่เสียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันหาหาสาเหตุไม่ได้อ่ะ
เราควบคุมไม่ได้
อ่าก็อันนี้ก็เราจะได้ตัดไปหนึ่งแล้วว่าโอเคไฟเราผลิตเองฉะนั้นเสียงจี่อาจจะเกิดจากระบบของเราอะไรบางอย่างมันไม่ดีอะไร
ดูแลตัวเอง
ใช่
ระบบ
เหมือน power bank ก้อนใหญ่อะครับ ก็อันนี้ก็อย่างที่บอกก็คือฟุตตัวที่ซิงก์กับข้างล่างนะครับ
อ่า
อันนี้จะเป็นตัวหลัก
ผมขออนุญาตนะผมโอ้โหอันนี้ก็มีชื่อไว้เลยแค่ Clean
ใช่
Tremolo Wet Special
อ่า foot volume ก็ สองอันนี้จะใช้สำหรับกีตาร์ไฟฟ้า
ใช้สำหรับกีตาร์แบบเอ๊ะ foot volume สองอันคือยังไงครับ
หน้าหลังครับ
หน้าหลัง
อ่าอันนี้จะปะสมมติกีตาร์จะเข้าวันนี้ foot volume ก่อนอันแรก
อันนี้เป็นอันแรกนะครับ
ใช่
จากบอร์ดมานี้ฟึบ
ใช่คือมันไม่ได้มันไม่ได้แบบตามตามตรงตัวขนาดว่ากีตาร์ลากสายมานี่หรอกมันผ่านเอฟเฟกต์ตัว X แล้วก็ตั้งค่าให้มันอยู่หน้าสุด
ครับผม โอเคครับผม
ครับ มันเหมือนอ่า volume กีตาร์มือบนกีตาร์บนตัวครับที่เราใช้เวลาเราใช้นิ้ว
ครับ อ๋อ
อ่าเวลาเราปิด volume ตัวเนี้ย delay มันจะไม่หาย reverb มันจะไม่หาย
อืม
เพื่อบางทีเราเล่นพวกแบบเคยเห็น Yngwie ไหมที่เล่นเป็นแบบ
อ่าฮะ
โบกีตาร์หรือว่าเสียงหอนเสียงอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
อ่าอันนี้ก็จะคือไว้เล่นพวกนั้นผมจะชอบเล่นพวก ambient
มันจะยังมี sound มัน ambient ยังอยู่โอเคครับ
ใช่ สร้างบรรยากาศสร้างอะไรเงี้ยผมจะชอบเล่นพวก ambient ก็เลยตั้งไว้ตัวแรก
อืม
ส่วนอันนี้ก็คือ Kill Switch ปิดก็คือปิดหมดทุกอย่างอยู่หลังสุดหลังทุกอย่างเลย
ครับ นี่อ่ะปิดไปอยู่เลย
ใช่ก็คือเวลาเปลี่ยนกีตาร์ก็ต้องต้องปิดตัวนี้คือตัดทุกอย่างเพื่อให้เงียบที่สุด
อ่า อืม
ครับส่วนตัวนี้ก็ foot volume ของกีตาร์โปร่ง ครับ
แต่ก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับผม
ใช่ข้างหน้าข้างหลังกีตาร์โปร่งแค่นี้
ผมเหน่งนะครับมือกีตาร์วง Cocktail นะครับผม
ครับผม
ครับ จริงๆตอนนี้ถ้าถ้าเป็นกีตาร์ครับตัวหลักๆจะมีเป็นตัวนี้ครับเป็น Ibanez ครับ
อ่า Ibanez
เป็น ตัวนี้ครับรุ่น เอฟ อาร์ สองร้อย หรือ สองพัน อะไรสักอย่างเนี่ยครับจำไม่ได้รุ่น เอฟ อาร์ ซึ่งมันเป็นโมเดลที่เขาผลิตก่อนที่จะทำตัว เอ แซด นะครับ แล้วมันก็เป็นแบบค่อนข้างชอบความแบบ ดำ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 
ผมไม่ ผมไม่คุ้นตัวนี้เลย
ใช่ก็งงๆเหมือนกันตอนที่ไปเห็นเขาขายก็เออพี่สวยดีว่ะ ด้วยความที่มันดำดำดำแล้วก็
โอ้แต่ทรงดูร็อกมากเลย
ปิกอัพมันเป็น bare knuckle ด้วย แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันแรงดี
Bare Knuckle อ่า Bare Knuckle นี่คือมากับตัวตั้งแต่แรก
ล็อกมาก มากับตัวแต่แรกตัวนี้ไม่ได้โมอะไรเลยครับ คือปกติ้
โอ
คือผมไม่ค่อยชอบโมกีตาร์เท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่า เป็นคนแบบขี้เกียจเอาไปนู่นไปนี่เอากีตาร์ไปนู่นไปนี่
อ๋อ
ไปฝากไว้กับใครนานๆอะไรเงี้ยถ้าถ้าเป็นโชว์ปกติในผับบาร์ผมคือตัวเดียวเลย
เล่นเล่นเพลง
ผมตัวเดียวเลย
อ๋อ
ถ้าจะตั้งเป็น E flat ครับ ถ้าใช้เป็น standard ก็ capo และจูนเอาแบบไวๆ
อืม
แต่ว่าแล้วก็เพลงนี้ก็คุมทั้งหมดเลยในโชว์
อืมเป็นหลัก
ก็จะมีตัดคอยเล่น ก็จริง ๆ มันก็ได้ประมาณใช้หลักๆ ก็ประมาณสักสี่ห้าเสียง ซึ่งมันก็ให้เสียงได้ประมาณสักหกเสียงครับ ก็สวิตช์ปึ๊กปึ๊กแล้วก็ ตัดคอยปกติครับ
โอ้สวย
ครับ ชอบที่มันสีดำนั่นแหละครับ
อืม
<laughs> โดนใจที่มันเป็นสีดำ
โอเค
ส่วนใหญ่กีตาร์มันจะเน้นเป็นสีดำหมดครับตัวต่อไปจริงๆ ตอนเนี้ยที่ใช้เป็นหลักเลยคือตัวนี้ ก็คือเจ้า Strandberg นี่แหละครับ
Strandberg อ่า
ใช่ ก็เพิ่งได้มาเริ่มใช้ตอน Cocktail ข้อสอบเนี่ยครับ ครับ
อืม
ก็พี่เชาแนะนำมาว่า Strandberg จริงๆ เคยจับเล่นตัวเจ้า Strandberg ของพี่เชามาสักระยะหนึ่งแล้วแต่เรื่องของพี่เชาเขาจะเป็นก่อนหน้านี้จะเป็นตัวพวก
เป็นไงบ้างครับ
fan fret ต่างๆ แล้วแบบว่าด้วยสไตล์การเล่นของพี่เชากับผมจะคนละแบบกัน
ครับ อืม
ด้วยความที่พี่เชาจะเล่นเมโลดี้เยอะพวก
เมโลดี้
ลายโซโล่ต่างๆ นานาหรือ riff เยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะเขาน่าจะเหมาะกับทางนั้น
ครับ ครับผม
แต่พอเป็นตัวผมเองผมรู้สึกว่า fret แบบปกติเนี่ยเป็น jumbo fret ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าจะเล่นง่ายกว่าสบายกว่าครับผม
อืมแต่ได้ลอง fret แบบตรงๆเนี่ยบน
ครับ
Strandberg นี่เป็นไงฮะ
อือฮึ สำหรับผมผมไม่ค่อยต้องปรับตัวอะไรมากจริงๆผมง่าย เป็นคนง่ายๆกับเรื่องคอกีตาร์ด้วยแหละครับ แต่ว่าเอาจริง ๆสำหรับคอ Strandberg เนี่ยผมว่ามันทำมาให้คนเล่นง่ายขึ้นนะ
อืม
พอเล่นแล้วจริง ๆ แล้วรู้สึกว่ามันง่ายขึ้น แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่พอเล่นตัวนี้นานๆ พอกลับไปเล่นกีตาร์ธรรมดาจะรู้สึกว่ากลายเป็นกีตาร์ธรรมดาเล่นยากไปหน่อย <laughs> ต้องกลับไปแบบปรับตัวไปปรับตัวมานิดนึง แต่ทีนี้พอแบบเล่นทั้งสองตัวควบคู่กันไปมันก็จะแบบว่าอ๋อเราจะ
อื ม
get แล้วว่าอ๋อตัวนี้ประมาณนี้ตัวนี้ประมาณนี้อะไรประมาณนั้นครับ
อ๋อมีมีแววจะกลายเป็น Strandberg หมดเลยไหมครับ
จริง ๆ ก็ตอนนี้ก็ก็ดูดูไว้อยู่นะครับก็ก็เริ่มชอบแบบชอบจริงๆจังๆแล้วเลยเหมือนกัน
เข้าแล้วออกไม่ได้นะ
จริงก็มีคนบอกว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยาก
ผมมันเบา
อีกหนึ่งอย่างตรงที่ผมชอบเลยอ่ะคือน้ำหนักมันด้วยเพราะว่าอย่าง Cocktail ข้อสอบเนี่ยเรายืนโชว์สองชั่วโมงเนาะมันแบบค่อนข้างถือนานนะ
ครับ อืม
พอมันสะพายนานๆเนี่ยอย่าง กีตาร์ผมเนี่ย <laughs> ตัวเนี้ยหนักเลย
ตัวนั้นกิโล
ถือว่าหนักยิ่งถ้าเป็นไอ้ Hackstorm เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคือเมื่อยเลยดีกว่า
อืม
ครับก็ไอ้นี่มีหน้าที่สำหรับโชว์เนี่ยแค่เพลงเดียวเท่านั้น
เดิมๆหมดเลยไหมครับผม
ครับ เดิมๆหมดครับ ทุกอย่างเป็นเดิมๆหมด
โอ้เดิมๆด้วย sound ที่ได้ยินบนเวทีคือเดิมๆเพราะเคลไม่โมกันเลยนะ
เดิมๆหมดทุกอย่าง ผมว่ามัน ใช่ผมเขาเทลไม่ค่อยโมครับอย่างมากมีมีช่วงหนึ่งฮิตอยู่ก็มีไปเปลี่ยนปิกอัพไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็เดิมๆชอบกว่า
อืม
เพราะว่าเหมือนแบบเดิมๆบางทีเขาโรงงานเขาคิดมาแล้วอะครับว่ามันเหมาะกับตัวมันยังไง
อืม
แต่ว่าโมก็ชอบนะแล้วโมบางทีมันก็แรงขึ้นหรืออะไรก็เข้าใจสำหรับคนที่โมกีตาร์
ครับผม เอออันนี้ sound เนี่ยมันต่างจากกีตาร์แบบทรงปกติอะไรเยอะไหมการใช้งานจริงอะไรพวกเนี้ยครับ
จริงๆ sound ผมต้องบอกว่าด้วยกีตาร์ยุคใหม่อะเดี๋ยวนี้กีตาร์ที่ออกมาใหม่ๆ
ครับ
sound มันก็จะ modern ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เออ
ด้วยความที่แบบว่าด้วยปิกอัพหรือว่านวัตกรรมต่างๆที่เขาสร้างขึ้น sound clean หรืออะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันจะมีความแบบใสกริ้งมากขึ้น
อือฮึ
มีความเหมือนแก้วมากขึ้นเราจะ
สะอาด
รู้สึกว่ามันสะอาด แต่ว่าถ้าแบบว่าเป็นคนชอบโทนเก่าๆเงี้ยอาจจะไม่ได้เหมาะมาก แต่ว่าถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะ
หือ
แบบว่าหมายถึงว่าเราอาจจะเล่นแบบพวกคือตอนเนี้ยมันผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนาะ
อืม
ผมผมผมชอบอ่าแก๊กที่สี่
แก๊กที่สี่ แก๊กที่สี่ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นตัวนี้ตัวเดียว single coil
ใช่ ใช่ใช่ใช่เป็นตัวนี้เนาะ ใช่ใช่รู้สึกว่าเออดี รู้สึกว่านวลแล้วก็จริง
นวล
ๆ มันดีทุกอันแหละ แต่ว่าวันเนี้ยตอนที่ sound check อะใช้จำเลยรัก ผมอะใช้เปิดเอฟเฟกแค่ตัวเดียว แต่ว่าใช้วิธีการคือเปลี่ยนที่ปิกอัพเอา แล้วก็ปรับที่แค่volume เบา gain ลงนิดหน่อยหรืออะไรเงี้ย ซึ่งมันทำให้มันได้โทนที่แตกต่างกันมากขึ้น
ๆอืม
อะไรเงี้ยแค่ปิกอัพก็รู้สึกว่าโทนเปลี่ยนเยอะ
เข้าแล้วออกยากครับ
ใช่ใช่ใช่ส่วนจริง ๆ อีก สองตัวเนี่ย จริง ๆ เรียกว่าเป็นตัวสำรองดีกว่าครับ
สำรองมีแบบเพลงที่ต้องใช้หรือว่าแบบแค่
เป็นสำรองครับ เอ่อมี
standby ไว้
มีตัวเนี้ยเป็นตัว standby ดีกว่า ตัวนี้เป็น standby ซึ่งจริง ๆ ตัวนี้ตั้งเป็น standard ครับปกติ
ครับ
ตั้งเป็น standard ตัวนี้เป็นตัวลุย ๆ อยู่แล้ว Gen L แบบว่าเล่นแบบว่าเละเลย
ครับ อืม
แล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้ครับเป็น Hackstorm ตัวนี้ก็ได้ต่อจากพี่เชามา ซึ่งสภาพก็สมบุกสมบัน
ยังสวยอยู่
แต่ว่าตัวนี้มันใช้เล่นหลักๆ เลยคือเพลงปรารถนาสิ่งใดลือนะครับ
อืม
ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้เจ้านี่
มีคันโยกอ่า
ใช่
ต้องมีการใช้คันโยก
นิดหน่อย ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร ตัวนี้ก็กว้างหน่อยก็เหมือนกัน จะคล้ายๆกันแต่ว่ามีแค่มีโทนให้ให้แยกแต่ละอันเนาะ
ถลอกกำลังสวยพี่
<laughs> ผมเป็นคนที่การรักษากีตาร์ค่อนข้างห่วยประมาณหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าบางทีเราซื้อมาใช้อะเอ่อพอพอซื้อมาใช้แล้ว มันมีรอยขูดข่วนหรืออะไรที่เกิดขึ้นจากเราอ่ะ
ครับ
มันจะรู้สึกว่ามันเป็นของเราจริง ๆ แล้วก็ผมเป็นคนที่ซื้อของมาแล้วไม่ค่อยขาย ก็เลยรู้สึกว่าการที่มันพังหรือมันชำรุดต่อต่อมือเราอ่ะ มันก็เป็นการที่เราสร้างคุณค่ากับมันเช่นกัน
เราโอเค
เราโอเคกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เราโอเค
จริง ๆ ของผมเป็นระบบที่โคตรจะ easy เลยครับ easy แบบสุดๆคือของผมมาที่บอร์ดเอฟเฟกผมตรงนี้ได้เลยครับกีตาร์จะถูกเอาผ่าน
ยังไงบ้างครับ
wireless นะครับ wireless ผมแยกแค่ก้อนนี้เลยสำหรับงานนี้
ครับผม
โดยทั่วไปแล้วเวลาเล่นผับบาร์ก็เช่นกัน เพราะว่าคือด้วยผับบาร์พื้นที่ค่อนข้างน้อย แล้วก็ตัว technician ของวงอะครับจะมีแค่ สาม คน ไม่ค่อยอยากให้เขา
ครับผม
overload เกินไปสำหรับการทำงาน ทีนี้รู้สึกว่าการทำอะไรให้เคลื่อนไหวง่ายหรือทำให้เร็วอะ
ครับ
ทุกอย่างอาจจะดีที่สุดสำหรับทีมงานด้วย
ครับผม
ก็เลยรู้สึกว่าผมมีแค่บอร์ดเดียวกีตาร์ผ่าน wireless wireless ปุ๊บเข้า กีตาร์มา A X เนาะ
กีตาร์ก็
A X แล้วก็ Canvas Canvas เอาไปบอร์ด
เอา อ่า
ใช่ครับ แค่นี้เลย
อืมเอาไป
ใช่
มิกเซอร์เลย
ถูกต้องครับ
โอ้โหเอฟเฟกต์ตัวนี้สมบุกสมบันมากครับผมเล่าให้ฟังหน่อย
เละมากดูได้เลยว่าสีเนี่ยปกติเนี่ยเขาเรียกเขาเป็นสีดำเนาะของผมเนี่ยมันจะกลายเป็นสีทองแดงไปแล้ว
เออ
เพราะว่าเราผ่านเราผ่านงานสงกรานต์กันมา แล้วก็บางทีเวลาโดนน้ำหรือว่าโดนไอที่มันไม่ใช่ปกติเวลาถ้าแบบเล่นผับบาร์มันจะไม่ได้โดนพวกไอ smoke เยอะอะครับ
ครับ
บางทีไอ้พวกเนี้ยโดน smoke แล้วเราเก็บไม่ดี บางทีมันชื้นบ้างอะไรบ้าง
อืม
สีมันก็จะเปลี่ยนไป
อืม
ทีเนี้ยปุ่มบางอันเริ่มเด้งออกแล้วบ้าง อันนี้วันปีนี้ก็มีแผนจะเปลี่ยนแหละ
ขออนุญาตครับกี่ปีแล้วครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้หรอ น่าจะประมาณ ห้า ปี ห้าหกปีประมาณนี้ครับ
ห้าปีอือหือ
ตั้งเป็นหัว เอ็กซ์ วาย ครับ เป็น clean หัวหนึ่งแตกหัวหนึ่ง
ครับ
แล้วที่เหลือก็เป็น
อืม
pedal ในการกดช่วย ไม่ได้เซฟเป็น
เป็นคน
scene ของผมจะใช้เป็นวิธีกดเอา เป็นก้อนเหมือนแยกเป็นก้อน
วิธีกดเอา
ถ้าสมมุติของผมเทียบกับของพี่เชาอะครับ
ครับ
ของพี่เชาค่อนข้างจะเป็นเพลงเยอะ แล้วจะมีเสียงที่เหมือนจำเพาะของเพลงนั้นๆเยอะ
เพลงนั้น
แต่ของผมอะเสียงที่จำเพาะกับเพลงนั้นๆ จะมีไม่ได้มาก จะมีหลักๆแค่ไม่กี่เพลงครับประมาณเสียงที่จำเพาะเลยน่าจะประมาณสัก สี่ถึงห้า เพลงอะไรเงี้ย
ๆอืม
เราก็จะตั้งเสียงที่จำเพาะไว้เป็นหลัก แต่ว่าเสียงที่เป็นเสียงพื้นฐานอย่างเช่นเสียง
ครับ
clean เสียงแตก rhythm แตกหนักแตกเบาอะไรพวกเนี้ยจะมีรองพื้นไว้อยู่แล้ว
ครับ
ที่เหลือจะเป็นพวกโมดูลที่เฉพาะ พวกทุกอย่างผมตั้งเป็น X Y หมด คืออย่างเงี้ย ก้อนนี้คือ reverb ผมอันเนี้ยเป็น X ถ้ากดค้างก็เป็น
ครับ
Y มันก็จะให้เสียงที่ต่างกันของแต่ละก้อน ทุกก้อนเป็นเหมือนกันหมด จะมี X Y แยกกัน เนี่ย drive ก้อนนี้คือ drive สี่เนี่ย drive อันนี้คือแตกอ่อนนะครับ อันนี้ก็อ่อนแต่เป็นอ่อนอีกแบบหนึ่งเช่นกัน แต่ก้อนนี้ก็จะเป็นสลับ X Y คือเปลี่ยนหัวเลย แค่นั้น หลักๆก็จะใช้ประมาณนี้ครับ
อ่า Fractal นี่ก็คือให้แบบ sound เหมือนกับพี่เชาด้วยหรือเปล่าครับ
จริงๆ ให้ใกล้เคียงกันครับ
อืม
แต่ว่าหลังๆก็อย่างพี่เชาก็มีขยับไปเปลี่ยนไปเรื่องงานสตูดิโอมีใช้ Quad Cortex บ้างอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่เขาบอกว่าพอใช้ Quad Cortex บางทีพอมาโชว์อ่ะเขารู้สึกว่าตอนโชว์เขาใช้ Fractal มันรู้สึก flow อ่ะ ด้วยปุ่มด้วยอะไรที่เขาเคยใช้อยู่แล้ว หรือความอาจจะเคยความเคยชินด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตรงไหนที่เขารู้สึกว่าตัดสินใจว่าใช้ Fractal ซึ่งในโปรเจกต์ถ้าจะอัปเกรดก็อาจจะอัปเกรดเป็น Fractal เหมือนกัน คุ้นกับเสียงมันแล้ว แล้วก็ชอบค่อนข้างชอบเป็นพิเศษรู้สึกว่าเสียงแตกจะเป็นของผมเป็นหกอ่าหกห้าศูนย์ห้า
ใช้เป็น หกห้าศูนย์ห้า
ใช่ครับ
อืม
ส่วน clean ก็เป็น Marshall ประมาณนี้อุปกรณ์ผมไม่มีอะไรมาก
อ่า
แล้วก็มีเจ้าไมค์นี่ปกติแล้วครับที่เหลือ ก็คือ ear ไมค์ปกติพื้นฐาน capo นี่ขาดไม่ได้ นี่เรียกว่าเรียกว่าเพื่อนรัก เรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าเพื่อนรัก เพราะว่าเพลง Cocktail นี่มันจะมีหลายเพลงที่เป็นแบบขาด fret สาม fret สี่ fret ห้าบางทีก็มีโผล่มาอะไรเงี้ยอันนี้เรียกว่าเพื่อนรัก คนขอนี่งอนกันเลยนะ
นี่อันนี้ใช้ของอะไรครับบอกนะ
อันนี้ ของอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าเราจริงๆผมมีประมาณ สี่ห้า อันเลย แต่ว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยคาดเราเพี้ยนน้อยที่สุด ตั้งแต่ผมใช้มา ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมวะ ทั้งๆที่แบบไออันคาดกีตาร์ไฟฟ้าอะไรหรือต่างๆนานาผมก็ใช้นะ แต่ว่าแม่งเพี้ยนว่ะ
ขออนุญาตได้ไหมครับ
แปลก ผมก็งงว่า หรือว่ามันแค่อาจจะเหมาะกับกีตาร์ตัวนี้เฉยๆ
อ่า
อาจจะแบบว่าแค่เหมาะกับคอมันหรืออะไรเงี้ย
โหนี่คือใช้จนแบบ
ใช่ใช่ใช่มันอาจจะเหมาะกับคอตัวนี้อะไรเงี้ย
โอ้โอเค
เออใช่ครับ ขอบคุณครับประมาณนี้
นี่ถ้าหักคือทำไง
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณพี่เหน่งมากครับผมโอเคครับ
ขอบคุณมากมากครับผมฝากด้วยครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับแล้วขอบคุณทางร้าน Yes Guitar นะครับผมนะที่ได้ให้ผมนะครับแล้วก็คนดูทุกคนด้วยนะครับที่ได้ไปดูอุปกรณ์นะครับผมที่พี่เชาใช้จริงนะครับ